คนตาย 49 ต่อมาพระเจ้าพันธุมาทรงพระดำริว่า ขออย่าให้วิปัสสีกุมารไม่ยอมครองราชย์เลย อย่าได้ออกจากวังบวชเป็นบรรพชิตเลย คำทำนายของพราหมณ์โหราจารย์อย่าได้เป็นจริงเลย จึงรับสั่งให้บำรุงบำเรอพระวิปัสสีราชกุมาร ด้วยกามคุณห้ามากขึ้นกว่าเดิม เพื่อว่าพระวิปัสสีราชกุมารจะอยู่ครองราชย์ จะไม่เสด็จออกจากพระราชวังผนวดเป็นบรรพชิต และคำทำนายของพราหมณ์โหราจารย์จะผิดพลาด พระราชกุมารทรงเอิบอิ่มพรั่งพร้อม ได้รับการบำเรอด้วยกามคุณห้า ในพระราชฐานนั้น เมื่อเวลาล่วงไปหลายปี หลายร้อยปี หลายพันปี พระวิปัสสีราชกุมาร รับสั่งเรียกนายสารถีมาตรัสว่า สหายสารถี เธอจงเทียมยานพาหนะคันงามๆเราจะไปอุทยานชมภูมิประเทศที่สวยงาม นายสารถีทูลรับพระบัญชาแล้ว เทียมยานพาหนะคันงามๆกราบทูลว่าขอเดชะ ข้าพระองค์เทียมยานพาหนะคันงามๆไว้แล้ว ขอพระองค์ จงทรงกำหนดเวลาที่สมควรณบัดนี้เถิด พระราชกุมารทรงยานพาหนะคันงามเสด็จประพาสอุทยาน พร้อมด้วยยานพาหนะคันงามๆ ตามเสด็จอีกหลายคัน 50 เมื่อพระวิปัสสีราชกุมารเสด็จประพาสอุทยานอีก ได้ทอดพระเนตรเห็นหมู่ชนประชุมกัน และกำลังประดับคานหามด้วยผ้าหลากสี จึงตรัสถามนายสารถีว่า สหายสารถี หมู่ชนประชุมกันและประดับคานหามด้วยผ้าหลากสีไว้ทำไม นายสารถีทูลตอบว่า ขอเดชะ ผู้นี้ชื่อว่าคนตาย พระวิปัสสีราชกุมารรับสั่งว่า สหายสารถีถ้าเช่นนั้น เธอจงขับรถไปทางคนตายนั้น นายสารถีทูลรับพระบัญชา แล้วขับราชรถไปทางคนตายนั้น พระราชกุมารทอดพระเนตรคนตาย จึงตรัสถามนายสารถีว่า ทำไมเขาจึงชื่อว่าคนตาย นายสารถีทูลตอบว่า ผู้นี้ชื่อว่าคนตาย เพราะเวลานี้ มารดาบิดา หรือญาติสาโลหิตอื่นๆ จะไม่ได้พบเห็นเขาอีก ตัวเขาก็จะไม่ได้พบเห็นมารดาบิดาหรือญาติสาโลหิตอื่นๆอีกพระเจ้าค่ะ ถึงเราเอง ก็จะต้องตายเป็นธรรมดา หนีไม่พ้น พระมารดาพระบิดา หรือพระประยุรญาติอื่นๆ จะไม่ได้พบเห็นเรา แม้เราก็จะไม่ได้พบเห็นพระมารดา พระบิดา หรือพระประยุรญาติอื่นๆกระนั้นหรือ ทั้งพระองค์และข้าพระองค์ล้วนแต่ต้องตายเป็นธรรมดา หนีไม่พ้น พระเจ้าค่ะ พระเจ้าแผ่นดิน พระราชินี หรือพระประยุรญาติอื่นๆจะไม่ทรงพบเห็นพระองค์ แม้พระองค์ก็จะไม่ทรงพบเห็นพระเจ้าแผ่นดิน พระราชินี หรือพระประยุรญาติอื่นๆสหายสารถีถ้าเช่นนั้น วันนี้ชมอุทยานพอแล้ว เธอจงขับรถกลับเข้าเมืองเถิด นายสารถีทูลรับพระบัญชา แล้วขับราชรถกลับเข้าเมืองทันที พระวิปัสสีราชกุมารเสด็จถึงพระราชฐานชั้นใน ทรงมีทุกข์ มีพระทัยไม่ยินดี ทรงพระดำริว่า ขึ้นชื่อว่าความเกิดช่างน่ารังเกียจนัก เพราะเมื่อมีความเกิดก็มีความแก่ความเจ็บ ความตาย 51 ต่อมาพระเจ้าพันธุมารับสั่งให้เรียกนายสารถีมา แล้วตรัสถามว่าพ่อสารถีคนดี ราชกุมารยินดีในอุทยานหรือไม่ พอใจในอุทยานหรือไม่ นายสารถีทูลตอบว่าขอเดชะ พระราชกุมารไม่ทรงยินดีในพระราชอุทยาน ไม่ทรงพอพระทัยในพระราชอุทยานครั้งนี้เลย ท้าวเธอตรัสถามว่า ขณะที่เที่ยวชมอุทยาน ราชกุมารพบเห็นอะไรหรือ นายสารถีทูลตอบว่า ขณะที่เสด็จประพาสอุทยาน พระราชกุมารได้ทอดพระเนตรเห็นหมู่ชนประชุมกัน และกำลังประดับคานหามด้วยผ้าหลากสี จึงตรัสถามข้าพระองค์ว่า สหายสารถี หมู่ชนประชุมกัน และกำลังประดับคานหามด้วยผ้าหลากสีไว้ทำไม ข้าพระองค์ทูลตอบว่า ขอเดชะ ผู้นี้ชื่อว่าคนตาย พระราชกุมารรับสั่งว่า สหายสารถี ถ้าเช่นนั้นเธอจงขับรถ ไปทางคนตายนั้น ข้าพระองค์ทูลรับพระบัญชา แล้วขับราชรถไปทางคนตายนั้น พระราชกุมารทอดพระเนตรคนตาย จึงตรัสถามข้าพระองค์ว่า ทำไมเขาจึงชื่อว่าคนตาย ข้าพระองค์ทูลตอบว่า ผู้นี้ชื่อว่าคนตาย เพราะเวลานี้มารดาบิดา หรือญาติสาโลหิตอื่นๆ จะไม่ได้พบเห็นเขาอีก ตัวเขาก็จะไม่ได้พบเห็นมารดาบิดา หรือญาติสาโลหิตอื่นๆอีกพระเจ้าค่ะ ถึงเราเองก็จะต้องตายเป็นธรรมดาหนีไม่พ้น พระมารดาพระบิดา หรือพระปริยุรญาติอื่นๆ จะไม่ได้พบเห็นเรา แม้เราก็จะไม่ได้พบเห็นพระมารดา พระบิดา หรือพระปริยุรญาติอื่นๆกระนั้นหรือ ทั้งพระองค์และข้าพระองค์ ล้วนแต่ต้องตายเป็นธรรมดา หนีไม่พ้น พระเจ้าค่ะ พระเจ้าแผ่นดิน พระราชินี หรือพระปริยุรญาติอื่นๆจะไม่ทรงพบเห็นพระองค์ แม้พระองค์ก็จะไม่ทรงพบเห็นพระเจ้าแผ่นดิน พระราชินี หรือพระประยุรญาติอื่นๆนายสารถี ถ้าเช่นนั้นวันนี้ชมอุทยานพอแล้ว เธอจงขับรถกลับเข้าเมืองเถิด ข้าพระองค์ทูลรับพระบัญชา แล้วขับราชรถกลับเข้าเมืองทันที พระราชกุมารเสด็จถึงพระราชฐานชั้นใน ทรงมีทุกข์ มีพระทัยไม่ยินดี ทรงพระดำริว่า ขึ้นชื่อว่าความเกิดช่างน่ารังเกียจนัก เพราะเมื่อมีความเกิดก็มีความแก่ ความเจ็บความตายพระเจ้าค่ะ เจ้าค่ะ